ขณะที่มีความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับหัวหน้าพรรครักประเทศไทยที่เดินทางเข้ามามอบแจกันดอกไม้เพื่อให้กำลังใจนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ โดยมีนายเชนเทือกสุบรรณครับเป็นตัวแทนรับพร้อมกับบอกว่าอยากจะให้นายอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งเพราะอยากร่วมงานในฐานะพรรคฝ่ายค้าน โดยที่คุณชูวิทย์นั้นขอให้พรรคเพื่อไทยอย่าเพิ่งดีใจที่ได้เป็นรัฐบาลครับโดยจะเร่งตรวจสอบว่ามีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือให้พี่น้องหรือว่าญาติเข้ามาดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีหรือไม่แต่ก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะไม่นำคนเสื้อแดงมาเป็นรัฐมนตรีพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยจับขั้วกับพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่มีจุดยืนและเป็นคนล้าหลังซึ่งขัดกับนโยบายวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบ ของเพื่อไทยนะครับส่วนเหตุการณ์ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายชูวิทย์บอกว่าไม่เห็นด้วยที่ให้นายคณิต ณ นครดูแลเรื่องนี้ครับแต่ว่าควรให้เป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ดำเนินการซึ่งหากมีการโยกย้ายนายธาริศเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ ก็ถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งข้าราชการ
พรรคประชาธิปัตย์ก็อย่าเพิ่งเสียใจ ผมเห็นรายชื่อและหน้าพรรคร่วม ซึ่งเปลี่ยนขั้วได้อย่างกระทันหัน ผมเห็นแล้ว ผมสังเวช ไหนบุญคุณปูบอกว่าวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบ มองไปเก้าปีข้างหน้า ทำไมเอาคนข้างหลังมา ผมจะคอยจับตาดูครม.ชุดนี้ คุณสมบัติ อย่าเอาลูกเอาเมียเอาผัวมาเป็นรัฐมนตรีอีกก็แล้วกัน
นอกจากที่จะไปมอบดอกไม้แล้วเนี่ยนะครับ วันนี้คุณชูวิทย์ก็ยังได้ไปพบกับนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เพื่อที่จะขอคำปรึกษาในการทำงานฝ่ายค้านที่ห้องทำงานของคุณชวนด้วย โดยท่านชูวิทย์ก็ได้พูดกับนายชวนนะครับ บอกว่าตั้งใจจะมาเป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าสามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ แล้วก็ขอให้นายชวนแนะนำหลักการในการที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านให้มีประสิทธิภาพ ในการที่จะตรวจสอบเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็บอกว่าข้องใจว่าพรรคการเมืองบางพรรคที่เคยจับมือกับประชาธิปัตย์ แต่วันนี้กลับไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ตัวเองก็ยังข้องใจเรื่องนี้อยู่นะครับ
นั่นน่ะสิครับขณะที่คุณชวนเองก็ได้กล่าวแสดงความยินดีนะครับที่คุณชูวิทย์ได้มาเป็นสส ส่วนที่ถามถึงพรรคอื่นก็คงตอบแทนไม่ได้นะครับและเห็นว่าพรรคการเมืองต้องพร้อมที่จะเป็นได้ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเพราะสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทั้งนั้นครับคุณชวนยังบอกนะครับว่าเราก็ควรทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดซึ่งการทำงานร่วมกันนั้นต้องรอให้เปิดสภาก่อนครับ